สวัสดีค่ะ อิน ดี เอ แนะนำตัวทีละคนอ่ะ
Member ค่ะ member ค่ะ
เริ่มตัวแล้วแนะนำตัว
ดังๆค่ะ
อันหนูมันลูก
สวัสดีค่ะ
อ่ะฝั่งเริ่มก่อน
อะไรมาอะไรมา
สวัสดีค่ะแพรค่ะ จี แอล สามค่ะ สวัสดีค่ะ ลิลลี่ จี แอล สิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ โฟกัส จี แอล สองค่ะ
สวัสดีค่ะ บัว จี แอล ห้าค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกจัน จี แอล เก้าค่ะ
เอ้
สวัสดีค่ะขมิ้น จี แอล สิบสามค่ะ สวัสดีค่ะ นิ้งค่ะ จี แอล หนึ่งศูนย์ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จี แอล แปด สวัสดีค่ะ วี จี แอล สี่ สวัสดีค่ะแพนนี่ค่ะ จี แอล สิบหกค่ะ สวัสดีค่ะบูมค่ะ จี แอล สิบห้าค่ะ สวัสดีค่ะบอมมี่ค่ะ จี แอล สิบสี่ค่ะ
ดีนะ
สวัสดีค่ะ ยูยี่ค่ะ จี แอล เจ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ พันไม้ จี แอล หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะนิต้านะคะ จี แอล หกค่ะ
เอ๊
ค่ะก็หนูรู้สึกว่าขอเป็นตัวแทนน้องๆละกันรู้สึกว่าทุกคนอ่ะเต็มที่มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ทุกคนน่าจะตื่นเต้นเพราะว่าเป็นอีเวนต์แรกของพวกเราเลยที่เป็นงาน
ครับแล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสในการแบบว่าโชว์ร้องให้กับคนได้เห็นด้วยเป็นไงบ้าง
ดีใจมากเลยค่ะที่ทุกคนมาแล้วก็มาฟังเสียงร้องของพวกเราเนาะแต่ละเพลงของพวกเราเนี่ยก็แบบมีความเป็นตัวของพวกเราทั้งสิบหกคนเลยค่ะ ใส่ความน่ารักใส่ความเป็นตัวเองลงไปในเพลง
คือเป็นเพลงเปิด
เป็นเพลงแรกค่ะก็คือเพลงหลุยแกค่ะก็เป็นแบบทั้งสิบหกคนค่ะแต่ว่ายังไม่มียังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกสองเพลง
ใช่ครับน้องๆวันนี้เป็นการน้องๆวันนี้เป็นการเปิดตัวด้วยแล้ววันนี้เป็นการจับหมายเลขของเองด้วยแต่ละคนได้หมายเลขอย่างที่ตัวเองคิดไว้ไหมครับ
อุ้ยจริง ๆ เราไม่ได้คิดอะไรกันไว้เลยเนาะใช่ค่ะคืออาอาจจะมีใครมีเลขแบบว่านำโชคหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ ใช่ค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเลขมันก็ everything happen for a reason มันต้องเป็นเลขของเรา มันต้องเป็นเลขนำทางเรา ใช่ทุกคนก็happy ค่ะพอใจ
เด็กๆได้ต้องได้แบบว่าเขาเรียกว่าศิลปินเยอะนะที่แบบดังมาร่วมในการแสดงเราทำให้ตื่นเต้นหรือว่ากลัวกับพี่ๆใช่ไหมครับในการที่จะเพลงของเรา
ไม่กลัวสิ
ไม่กลัว ตื่นเต้น
พร้อม เรียกว่าพวกเราพร้อมมากัน
ใช่ค่ะ
อันสุดท้ายแล้วกันครับอยากให้ใครก็ได้ครับเป็นตัวแทนฝากถึงรายการนี้แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วย น้องน้องพัดลมมา
รู้สึกเสีย
ค่ะ ก็อยากจะขอฝากพวกเราทั้ง สิบหก คนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ก็อยากจะฝากติดตามนะคะ ทุกวันพุธสองทุ่มห้านาทีทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ค่ะ และทางช่อง True กด สามสามสาม และช่อง True Vision Now สามารถรับชมพวกเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
เปิดโหวตแล้วค่ะ ก็อย่าลืมนะคะโหวตให้กับพวกเราทั้ง สิบหก คนด้วยนะคะทาง ดับเบิลยู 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 ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
วิดีโอค่ะ
กองเวิร์คพอยต์นะคะกองเวิร์คพอยต์เอ
พี่ก็ใส่หมวกหล่อๆค่ะ ไปค่ะดุกดิกได้ค่ะ
ขยับข
ได้ค่ะ
ดูมีอะไร
มีอะไรนะ อะไร มีอะไรนะ
ได้เลยค่ะ
ที่เดิมเหรอคะ ที่เดิมเหรอคะ
ว้าวมากๆเลยค่ะ
อันนี้เหมือนไหม
อะไรนะอะไรนะคะ
กล้องงานค่ะกล้องงานภาพนิ่งค่ะภาพนิ่งค่ะพี่
กล้องกล้องจะปิดให้กล้องคนนะลูก
โอเคค่ะยิ้มค่ะยิ้มค่ะหนึ่งสองสามแชร์
ดูมีอะไรดูมีอะไร
โอเค